สวัสดีค่ะครูบุ๋มนะคะ เข้าร่วมโปรเจกต์อินดีม1ปีมีรายได้หลักล้านบวกๆเลยนะคะ จากการทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้านผ่านมือถือแบบ 100%เลย หลายๆคนนะคะ อาจจะเคยได้ยินอินดีมมานะ อาจจะเคยศึกษาแล้วก็ดีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ ให้ดูคลิปนี้ค่ะ มีคำในการเริ่มต้นธุรกิจของเรานะคะ เราเริ่มจากการเป็นสมาชิกค่ะ เป็นผู้บริโภคค่ะ เราเข้ามานะคะด้วยการเปิดแพ็กเกจตามเงื่อนไขของบริษัทนะคะ ซึ่งแต่ละแพ็กเกจนะคะ เราจะได้รับสินค้าพรีเมียมเลยนะคะ ได้เว็บไซต์ไปขยายธุรกิจนะคะ มูลค่า 30,000 บาท ได้ประกันอุบัติเหตุนะคะ วงเงินอยู่ที่ 100,000 บาท และก็ยังได้เรียนคอร์สหลักแสนนะคะ เป็นคอร์สการทำการตลาดออนไลน์ของเรานี่แหละ แบบฟรีๆเลยที่เราจะได้รับไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในการรับรายได้ของเราเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ เดี๋ยวผมขอแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะคะ กลุ่มแรกนะคะ ก็คือกลุ่มแพ็กเกจที่เราสามารถรับรายได้เนี่ยไม่เกินวันละ 5,200 บาทต่อวันนะคะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่เราสามารถจะรับรายได้สูงสุดเนี่ยวันละ 40,000 บาทต่อวันเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าพี่นะคะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเร็วๆนะคะ อยากจะปลดหนี้ปลดสินเร็วๆก็ดีนะ หรืออยากที่จะจับเงินเป็นกอบเป็นกำมีเงินล้านเงินแสนเร็วๆนะบุ๋มขอแนะนำเลยแพ็กเกจกลุ่มที่ 2 ก็คือตัว LP และ LPF ของเรานั่นเอง2ไซส์นี้นะคะ เราสามารถที่จะทำคุณสมบัติ Star ได้ด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะได้รับส่วนแบ่งยอดขายเนี่ยของอินดีนะคะ 1% ทุกเดือนเลยตลอดไปเลยนะคะยันลูกยันหลานเราเลย บริษัทอื่นนะคะ ผมบอกเลยว่าตรงนี้จะต้องลงทุนหลักแสนยันหลักล้านเลยทีเดียว ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมติว่าเดือนนี้นะอินดีมทำยอดขายนะคะอยู่ที่ 100 ล้านบาทนะคะ เขาจะยัดออกมา 1% นั่นก็คือ 1 ล้านบาท และนำมาแบ่งจ่ายให้กับสมาชิกที่ผ่านคุณสมบัติ Star นั่นเอง ซึ่งเราจะมีโอกาสทำเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ31วันแรกจากการที่เราเป็นสมาชิกเข้ามาจะมีคำถามอยู่ในใจนะคะ ว่าบริษัทจ่ายสูงสุดถึงวันละ 40,000 บาทต่อวันเนี่ยไหนจะ 1% จากยอดขายทั่วโลกด้วยเนี่ยพี่จะต้องลงทุนสักกี่ครั้งกันเชียร์พี่จะต้องปิดดีลหลักแสนหรือเปล่า บอกเลยนะคะว่าที่นี่ของเรานะ ลงทุนครั้งเดียวนะ เก็บเกี่ยวได้ทั้งชีวิต ยันลูกเราแต่งงานยันเรามีหลานมีเหลนมีโหลนกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเรามีระบบนะคะที่จะ running ให้เราเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลย เราสามารถที่จะทำธุรกิจตรงนี้นะคะ ที่ไหนก็ได้เวลาอะไรก็ได้นะคะ เราทำไปนานๆนะคะ เราอาจจะหยุดทำแต่รายได้ตรงนี้เนี่ยจะไม่หยุดไหลแน่นอนเป็น passive income ให้เราได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องไปกว่านั้นนะคะ ตอนนี้บริษัทอินดีมของเรานะคะ ได้เข้าร่วมกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยเลยก็คือ RS นั่นเองนะคะ มีการแจกเหรียญป๊อปคอยนะคะ ให้กับสมาชิกใหม่นะคะ ก็คือสมาชิก LPF ของเรานั่นเองป๊อปคอยคืออะไรป๊อปคอยนะคะเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะคะ เป็นคริปโตเคอเรนซีอีกสกุลหนึ่งเหมือน กับ Bitcoin Ethereum นะคะเหรียญขับนะที่เราเห็นราคาพุ่งจาก0จุดตึ๊ดๆไปเป็นล้านคืออันนั้นคืออัตราการเติบโตใน 10 ปี แต่เหรียญป๊อปคอยณเวลานี้นะผมจะบอกไว้เลยว่าเพิ่งเปิดตัวมานะมันเป็นโอกาสอันดีของเรานะที่เราจะได้ถือครองเหรียญก่อนใครนะคะก่อนคนอื่นเขาเลย ซึ่งบริษัทของเรานะคะแจกให้กับสมาชิกที่เป็น LPF นะคะสูงสุดถึง 50,000 เหรียญป๊อปเลยทีเดียวนะคะยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมุติว่าเราถือไว้สัก 10,000 เหรียญนะ 3-5 ปีนะคะราคาขึ้นไปอยู่ที่เหรียญละ100 บาทเนี่ยเรามีเงินล้านแล้วนะเรามีเงินล้านแล้วนะคะไม่ต้องพูดถึงเหรียญละ100ก็ได้เอาเหรียญละ10 บาทเนี่ยก็ได้เงินแสนแล้วค่ะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะแต่ตรงนี้เนี่ยเราได้เป็นของแถมแบบพรีเมียมฟรีๆไปถือไว้ประดับบารมีเรารอวันที่เราจะเอาไปขายเวลาที่เหรียญมันขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เป็นของแถมของเรานะแต่เรานะคะโฟกัสที่วันละ 40,000 บาทเหมือนที่ผมโฟกัสตอนแล้วนานแค่ไหนเราถึงจะเห็นผลลัพธ์เราถึงจะเห็นว่ามันได้เงินเป็นกอบเป็นกำอย่างที่ครูบุ๋มว่าจริงๆผมมี2อย่างที่ให้พี่ทำนะคะอย่างแรกเลยนะคะพี่แบ่งเวลาเข้ามาทำนะคะอย่างที่2เลยพี่เรียนรู้ในระบบคอร์สหลักแสนของเราค่ะ และทำอย่างถูกวิธีนะคะทำ2อย่างนี้นะคะสม่ำเสมอวันละ 2-4 ชั่วโมงนะคะทำวนไปนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะทำคนเดียวเพราะว่าเรามีพี่เลี้ยงนะคะที่จะคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำและก็ดูแลพี่ๆนะคะตลอดเส้นทางเลยตั้งแต่พี่ทำไม่เป็นยันพี่ทำเป็นยันพี่ไปส่งต่อได้นะคะเราดูแลกันแบบนี้เลยนะคะในทีมของเรา 3-6 เดือนนะคะสามารถที่จะแตะหลักแสนได้นะคะซึ่งหลายๆคนนะคะที่อยู่ในทีมของบุ๋มเองนะคะเข้ามายังไม่ถึงเดือนเนี่ย 4-5 หมื่นก็มีแล้วแต่เลยนะคะเราอยากไปช้าเราอยากไปเร็วอันนี้ขึ้นอยู่กับเวลาของเรานะคะทำ 1-3 ปีนะคะสามารถที่จะสร้าง passive income รายได้แบบเสถียรเสถียรได้หลักแสนต่อเดือนแบบบุ๋มเลยวันนี้เราจะทำงานหรือว่าธุรกิจอะไรคะที่จะสามารถสร้างเงินหลักแสนให้เราได้ต่อเดือนแบบนี้เราต้องเรียนจบสูงไหมเราต้องเรียนจบหมอไหมเราอยู่เมืองนอกเนี่ยเราไปแข่งกับฝรั่งเนี่ยก็ไม่ไหวไหมคะมันจะมีงานอะไรที่เขาจ้างเราตั้งวันละ 40,000 บาทต่อวันหากสนใจนะคะในธุรกิจของเรานะคะอยากที่จะเริ่มต้นนะคะสามารถที่จะขอคำปรึกษาขอคำแนะนำนะคะจากพี่ๆนะคะที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณได้ทันทีเลยนะคะเพราะว่าพี่คนนั้นนะคะเขาจะเป็นผู้แนะนำที่ดีที่สุดนะคะหมุมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะกระเป๋าที่1ที่2ที่3นะเพราะว่ากระเป๋าเดียวนะคะในยุคนี้เนี่ยมันเสี่ยงสุดๆเลยนะยิ่งในตอนนี้นะคะที่ยุโรปนะโดยเฉพาะที่อังกฤษบ้านบุ๋มนะคะค่าครองชีพนะคะปรับขึ้นอยู่ที่ 54% ค่ะ 54% ถ้าเกิดว่าผมไม่มาทำออนไลน์ตรงนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าวันนี้นะ จะเอาอะไรให้ลูกกิน จะหาอาหารมาตั้งบนโต๊ะกับข้าวเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องยากนะคะ แต่โชคดีมากเลยที่บุ๋มเข้ามาทำออนไลน์ ไม่อยากให้รอจนเราเกิดวิกฤตนะคะ เราถึงมองหาทางเลือกอื่นๆนะคะ อยากให้สำรองไว้ตั้งแต่ตอนนี้แหละ เพราะว่าการที่เรามีกระเป๋าเดียวนะคะ ในยุคนี้เนี่ยมันเสี่ยงมากๆเลย บุ๋มก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเราจะได้ร่วมงานกัน และก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ ครูบุ๋มมนุษย์เงินล้านค่ะ สวัสดีค่ะ